สวัสดีค่ะเอดาทารอตนะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อ เขาเปิดใจให้คุณหรือยังนะคะ Energy นี้ก็จะสำหรับคนที่มีคนคุย มีคนที่แอบชอบแล้วมีการดีลกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลัคนาราศีนะคะ ที่มีโอกาสตรง 80% จะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีอะไร จะเป็นลัคนาราศีของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะ สำหรับลัคนาราศีที่มีโอกาสตรง 80% นะคะ ก็จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ 10 20 30 ค่ะ พฤษภกันมังกรค่ะ 1 6 16 26 ค่ะ วันอังคารค่ะ 1 8 18 28 นะคะ วันจันทร์ค่ะ 44 24 ค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะ 1 11 21 31 นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ 2 12 22 นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ สำหรับใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้ก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถเลื่อนไปดูคลิปอื่นได้ค่ะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยากได้วอลเปเปอร์มงคลนะคะ เสริมการงานการเงินความรักก็สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ดูกันนะคะว่าเขาเปิดใจให้คุณหรือยัง ได้อะไร ใบแรกได้ เดี๋ยวเราได้ The Devil ค่ะ ใบที่2 Magician ค่ะ ใบที่3 The Strength ค่ะไพ่ออกมาประมาณนี้นะ ก็คือคนคนนี้เริ่มแรกเลยที่เขาเจอคุณนะ เขาชอบคุณในรูปร่างหน้าตา เริ่มจากชอบในรูปร่างหน้าตาก่อน พอชอบคุณในรูปร่างหน้าตาบุคลิก เขาก็ดูด้วยว่าคุณเป็นคนที่เก่งไหม เพราะว่าคนนี้ก็ชอบคนเก่งเหมือนกัน ชอบคนสวยและเก่งค่ะ แล้วก็ชอบคนมีเสน่ห์ฉลาดนะคะ แล้วก็เหมือนว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคเขาเลยนะคะ เขาคนนี้เปิดใจให้คุณแล้วค่ะ เปิดใจให้คุณแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็อยากที่จะคุยติดต่อคุณไปเรื่อยๆ อยากที่จะดูว่ามีอะไรที่แบบว่าคุยกันแล้วเป็นแบบไหน คุยกันแล้วแบบทัศนคติหรือว่าอะไรตรงกันหรือเปล่า คนคนนี้จะดูไปเรื่อยๆนะคะ จะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าอ๋อตรงสเปคหมดแล้ว งั้นคบเลยไหม เขาอยากจะไม่ใช่คนที่เร่งรีบขนาดนั้นนะคะ จะดูไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เขาชอบคุณที่สุดก็คือน่าจะเป็นเหมือนคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ แล้วก็แบบตรงสเปคเลยอันดับแรกเลยนะตรงนี้นะ แล้วต่อมาก็ความเก่งนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ